สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมมาอัปเดตกิจกรรมกันวันศุกร์นะครับเดี๋ยวไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับผมอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดได้ช่องเช่นกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะโอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีเทพเข้าแล้วก็มีกิจกรรม ใหม่เข้ามาด้วยนะฮะ อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาตนะครับ ไปดูแลกแสงก่อนผมลุ้นระทึกมากนะฮะ <laughs> โอ้แบ็คไวท์มาเนี่ยเฮ้ยจะเป็นอย่างนี้แสดงว่าแบ็คไวท์จะมาเหรอ อ่ะก็มีไวท์คิวเลมให้แลกแฟลตนะฮะ แล้วก็มีแบล็กนะฮะมีคิวเลมนะครับผม มีพาวเกียเดียก้านะฮะ มีเซอร์เนอาร์สเอ้ยมีโอ้โหมาครบเลยครับลาติออสลาติอาร์ต ทั้งล่างธรรมดาทั้งล่าง Mega นะ แล้วก็ ดีออกซี่นะครับเซเลบี ซุยคุนนะฮะเอนเต้ไลโคโอ้มาครบเลยกราดอนก็มาเหรอเนี่ยโอ้แล้วก็มีจูไนไอจูไคร่างพิเศษไอ้ร่าง Mega นะครับขออภัย แล้วก็มีเฮลการ่าง Mega เนาะ แล้วก็แอปโซ Mega นะครับ โอเคนะแบ็คไวท์มาด้วยเหรอเนี่ยหรือว่าแบ็คไวท์จะมาแล้ว อ่ะโอเค ต่อนะครับก็จะเป็นกิจสุ่มเทพนะครับกินสุ่มเทพสิบครั้งเนี่ยก็เป็นจิราชีนะแล้วก็นี่ครับอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับน้องๆที่ถามกันมาว่าเฮ้ยกิจกรรมอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาเมื่อไหร่นะครับไอ้ที่แจกเพชรคืนนะลดหรือส่วนลดนี่แหละ จริงๆไอ้กิจส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการแจกเพชรคืนแหละก็คือเราสุ่มหนึ่งครั้งใช่ไหม เราเสียสองสี่แปดแปดป่ะใช่ไหมผิดนะผมลืมแล้วแล้วก็จะได้เพชรคืนเจ็ดร้อยก็คือเหมือนเราสุ่มเพชรแค่ สองพัน นิดๆอะนะครับผม อ่าโอเคเป็นจิราชี่ครับจิราชี่เนี่ยสุ่มแปดครั้งครับได้เศษชิปครบนะถือว่าคุ้มนะครับไอ้กิจที่มันสุ่มเทพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอ้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีประมาณสี่วันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่วันนี้ถ้าเกิดมีโปเกมอนตัวไหนที่สนใจก็แนะนำให้มาสุ่มนะครับเพราะว่า เราบริโภคเพชรเต็มนะตอนเราไปสุ่มกาชาเราบริโภคสองสี่แปดแปดเต็มแต่ว่าเราเสียเพชรแค่ สองพัน เองนิดๆเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ สองพัน ดิสองสี่แปดแปดเราเสียเพชรแค่พันกว่าพันกว่าเองนะครับผมก็ได้เพชรคืนเสียเพชรน้อย บริโภคเพชรเท่าเดิมนะฮะถือว่าดีมากๆนะครับการันตีออกไวด้วยอ่ะโอเค แล้วก็กิจใช้เพชรเนี่ยจะเป็นผลึกนะครับพลังงานตรงนี้แล้วก็นี่กล่องอะไรเนี่ย อ๋อกล่องเพชรช่วยเหลือนะครับผมโอเคสำหรับใครที่จะไปอัพอ่า โปเกมอนช่วยเหลือก็มาตรงนี้ได้นะจริงๆมันก็แค่ของแถมนะหลักๆเราเน้นได้เพชรคืนนะ โอเค ต่อมานะครับก็ไปดูกิจกรรม ก่อนนะขอดูโชคลาภอ๋อโชคลาภเติมจะได้ ไลแคนร็อกดัสนะ โอเคต่อมาครับนี่ครับดูถุงรางวัลหน่อยถุงรางวัลครับก็จะเป็นอ่าไอเทมที่ไปอัปเกรดนะครับโปเกมอนช่วยเหลือนะฮะผมก็มีทั้งบังกิรัสนะครับมีซิการ์ดนะฮะมีมีทูวายนะครับ มี ลิซดอนวายนะครับ เลจิกิกัส คิวเลมวอลเคเนียนนะฮะก็สามารถที่จะเอาไปอัปเกรดในส่วนโปเกมอนช่วยเหลือได้นะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับอ้าวมาแล้วนี่พลังกายแล้วก็นี่ครับหินไททอดทั้งหมดสามสีครับมาครบเลยนะ กลางต้นระดับสูงไอ้กลางระดับต้นระดับกลางระดับสูงเนาะมาหมดเลย ต่อมานี่ครับที่จะให้ดูวันนี้เลยก็คือนี่เลยครับวงล้อหนังสือกาดอนนะฮะโอ้โห เมื่อรอบก่อนจะเป็นวงล้อเศษชิปทั่วไปใช่ไหม ก็คิดว่านะครับน่าจะเป็นครั้งแรกของปีนี้เลยนะ ที่เป็นวงล้อหนังสือกาดอนนะเออเดิมที่เนี่ยมันจะเป็นวงล้อฟักทองนะสมัยก่อน พอตัวเกมมันเปลี่ยนเป็นหนังสือกาดอนเนี่ยนี่แหละเพิ่งจะมีวงล้อหนังสือกาดอนมาก็คือให้เราเติมเนาะเนี่ยเราเติมเติมเพชรสี่สิบห้าเพชรหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยมันก็จะมีสิทธิ์ในการหมุนเนาะ อืมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ผมว่ามันคุ้มกว่าเราไปเติมเนาะ แต่ว่าส่วนตัวแอดแอดมินเองก็ไม่ได้เติมนะเล่นสายฟรีก็สำหรับใครที่เล่นสายเติมอยู่ก็สามารถที่จะมาลุ้นหนังสือกาดอนได้เนาะเอาไปแลกเทพ โคตรดีนะฮะอ่ะหนังสือกาดอนนี่แลกเทพได้ อ่าขั้นต่ำในห้าร้อยเนาะใช้ห้าร้อยนะครับ อ่ะโอเคถัดไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมปลาทองครับของสายเติมครับผมนี่ผมไม่แนะนำแล้วกันนะฮะ แล้วก็นี่ครับเติมเงินเรื่องรางวัลครับ สามพันห้าร้อย เพชรครับก็จะเล่นอ่ารางวัล A จะเป็นสติ๊กเกอร์ร่างมาสเตอร์ซิการ์ดแฟร์นะ แต่แล้วซิการ์ดแฟร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เศษชิปร้อยหนึ่งส่วนรางวัล B เนี่ยจะเป็นหนังสือกาดอนสองร้อยนะฮะแล้วก็เศษชิปนะครับผมตัวนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับใครจะเอาสติ๊กเกอร์มาสเตอร์กับหนังสือกาดอนก็เลือกเอานะฮะใครที่เล่นซีการ์ดแฟร์อยู่ก็ต้องเลือกเลือกเป็นสติ๊กเกอร์แล้วเนาะ ต่อมา เจ็ดพัน เพชรเนี่ยก็จะเป็นไอเทมเดิมครับรางวัล A เนี่ยจะเป็นอ่าสติ๊กเกอร์มาสเตอร์ของซีการ์ดแฟร์สิบสองชิ้น เศษชิปสองร้อยยี่สิบนะฮะแต่รางวัล B เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นบัตรโปเกบอลพระจันทร์นะ บัตรโปเกบอลพระจันทร์เนี่ยก็เอาไปแลกโปเกบอลได้นะครับที่เอาไว้ฝังพลังนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปแลกของได้อีกนะในกิจปฏิหารเดี๋ยวดูอีกทีนึง ส่วน หมื่นห้า หมื่นห้า เนี่ยนะครับก็จะเป็นถ้วยตรงนี้นะครับเอาไว้ประดับฟาร์มนะครับได้พลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ speed สองจุดสอง เลยนะแล้วก็เศษชิป สี่ร้อยห้าสิบ มงกุฎห้านะส่วนรางวัล B ก็จะเป็นอ่าโปเกบอล โปเกบอลล่าเหรอโอ้มีโปเกบอลสองอันเลยนะ อืมแล้วก็เศษชิปสี่ร้อยห้าสิบนะครับส่วน สามหมื่น เพชรเนี่ยละไอ รางวัลใหญ่ก็จะเป็นตุ๊กตาพาวเกียร์นะฮะ ได้เลือด หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ โจมตีเวท สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็รางวัล B เป็นหนังสือการ์ดอน สองพัน นะตรงนี้อ่ะโอเค ต่อมาเป็นกองทุนนะฮะ กองทุนก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับร่าง Master ของอ่า Primal Dialga นะ Primal Dialga เนี่ยสามารถหาสติกเกอร์ร่าง Master ได้จากตรงนี้นะครับ หกพันสองร้อยห้าสิบ เพชรได้ สิบ ชิ้น ก็คูณไปดิหูเป็นแสนนะกว่าจะจบแล้วเนี่ย แล้วก็ส่วน Zygarde Flare เนี่ยหาได้จากเติมเงินเนาะตรงนี้ ถัดไปครับเป็นกิจ reset นิสัยนะครับ ก็เอาโปเกมอนที่นิสัยยังไม่โอเคครับมา reset ได้นะครับ ก็ใช้เพชรร้อยหนึ่งนะครับ ก็โปเกมอนนะครับโจมตีสายกายภาพนะครับ แนะนำให้เป็นยึดติดนะครับ หรือไม่ก็ล่าเริง ส่วนโปเกมอนโจมตีสายเวทเนี่ย Special Attack เนี่ยให้เป็นโบราณกับขี้ขลาดละกันเนาะตรงนี้ ต่อมานะครับฟื้นฟูทรัพยากรนะครับ ก็สามารถเอาเพชรมาฟื้นฟูทรัพยากรได้นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ หรือ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้แล้วแต่ไอเทมอื่นๆ แต่ว่าแนะนำให้เป็นพวกพลังกายเนี่ยจะมีประโยชน์หน่อยนะฮะ แล้วก็กิจกรรมถัดไปครับก็เป็นกิจปฏิหาร โอเค กิจปฏิหารครับ เดือนนี้ครับยังไม่หมดนะ คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะ reset แล้วล่ะ ก็จะเป็น Primal Dialga กับ Zygarde Flare นะครับสองตัวนี้ก็เทพทั้งคู่เลยนะฮะ ใช้ได้เลย เป็นตัวที่เล่นหายากด้วยนะฮะ ก็ใช้หนังสือ ห้าร้อย เนาะ แล้วก็นี่เลยครับจิราชี่นะฮะจิราชี่ Master นะครับ ก็ใช้เศษชิปกับเพชรในการแลกเนาะ ก็ ห้าสิบคูณสี่ก็ สองร้อย ชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ครับ สัปดาห์นี้มีทาปูโคเคโคนะครับ เป็นตัวธาตุไฟฟ้า ก็มีให้แลกทั้งร่าง Master กับร่าง Resonance นะฮะผมก็ใช้หนังสือกาดอนนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ขั้นต่ำนะ แล้วก็ทาปูเลเล่ครับ เป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตนะฮะ ก็มีสติกเกอร์ร่าง Master เหมือนกัน ส่วนครับเซราล่าครับนี่เลยเซราล่าก็มีให้สุ่มกาชานะครับ แล้วก็ได้สามารถแลกได้เป็นร่าง Resonance ได้ แล้วก็มีอาวุธสุดยอดของมันนะฮะ เป็นลาวแฟลตนะฮะ เซราล่าร่าง Resonance จะเพิ่มแรงโจมตีและ damage ชนะธาตุที่สร้างได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นี่เลย เป็นอ่าเศษชิป ห้าพัน นะฮะ ซึ่งผมจะแลกได้แล้วเนี่ย ผมขายแค่ร้อยกว่าสองร้อย ก็จะมีปูเทล่าโครงกระดูกนะฮะ กับอ่าอีวาคริสตัลนะ ก็สามารถแลกได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะเล่น สอง ตัวนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์ร่าง Master ของตัวมันเองด้วยนะครับ ทั้ง สอง ตัวเลย หนังสือกระดอนใช้ ห้าร้อย นะตรงนี้ แล้วก็นี่เลยครับ Devouring Meteor ครับ เป็นอาวุธอ่าสุดยอดนะฮะ ของเจ้าเรคอซ่านะฮะเรคอซ่าเนาะ ก็สามารถที่จะมาแลกได้ครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีบาคูกาเมสนะครับผม บาคูกาเมสเป็นโปเกมอนไฟมังกรนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ จะเป็นอ่าคอ skill พลังป้องกันกายภาพและเวทนะครับ ใช้เศษชิป หนึ่งร้อยยี่สิบ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าอ่าคอ skill พวก def เนี่ยมันจะใช้พวกเศษชิป แต่ถ้าเป็นคอ skill speed อะไรเนี่ยมันจะใช้เป็นหนังสือกราดอน ซึ่งมันแพงนะครับ สองร้อย ชิ้น อันนี้ถือว่าเป็นเศษชิปก็แลกได้นะ แล้วก็มีพวกกระเป๋านะครับ อัพบัตรมิตรภาพนะ บริเวณต่างๆ กล่องประดับนะฮะ ยันทำละไอยันนี่หว่ายันปลด skill ลึกลับสิบสองช่องนะเฮ้ยนี่โคตรเจ๋งหายากนะครับ กว่าจะปลดแล้วเล่นได้เนี่ยจะบอกกันเลยว่าต้องเลเวลเก้าสิบนะฮะถึงจะได้ปลดยันแล้วทำสิบสองช่องแล้วกว่าจะครบสิบสองช่องนี้คือเก็บอีกนานเลย ก็จะมีให้เราแลกนะแล้วก็มีชุดแฟร์นะครับไอริส แล้วก็แลกเศษชิปแลกไบแม็กซ์ เอาฟักทองแลกหนังสือกาดอนได้ครับหนึ่งต่อหนึ่ง สิบต่อสิบ ร้อยต่อร้อยพันต่อพัน อ่าแล้วยังไงโปเกบอลที่ผมบอกเมื่อกี้ครับโปเกบอลพระจันทร์เนี่ยเอามาแลกเป็นฮะเดี๋ยวก่อน เอามาแลกเป็นหนังสือกาดอนได้สี่ร้อยแปดสิบนะครับโปเกบอลล่าด้วยนะครับแล้วก็โปเกบอลมาสเตอร์นะครับแล้วก็โปเกบอลสปีดเนาะ โอ้โหแต่ว่าเงื่อนไขครับคุณดูสิเพื่อ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมเติมเติมจากตรงนู้นนะเติมจากตรงนี้ยังจะต้องมาคือผมไม่แน่ใจว่ามันเติมเหมือนกันหรือเปล่านะ หรือว่ามันยังไง หรือว่ามันจะต้องเติมตรงนู้นก่อนแล้วมันจะปลดตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ต้องเติมเพชร เจ็ดพัน ถึงจะแลกได้หมายถึงตรงนี้ เจ็ดพัน หรือเปล่า อ๋อตรงนี้ เจ็ดพัน ถึงจะแลกได้แสดงว่าเราปลดตรงนี้ปุ๊บมันได้ตรงนี้มันก็คงจะปลดด้วยแหละมั้ง มันน่าจะเป็นบังคับกันนะประมาณนี้อ่ะก็มาแลกได้นะครับเป็นหนังสือกาดอนสี่ร้อยแปดสิบ เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคกิจกรรมก็ประมาณนี้ครับ หลักๆเลยก็คือนี่ครับวงล้อหนังสือกาดอนนะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าจะเป็นมันจะมีกิจกรรมหนึ่งมั้งที่บอกว่าเติมเงินช่วงนี้แล้วมันจะได้หนังสือกาดอนสองเท่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะอืมเห็นเห็นในเพจเขาบอกอยู่นะ อันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพวกถุงรางวัลนะครับที่เป็นอ่า หินถ่ายทอดนะครับแล้วก็กิจปริหารเนี่ยก็เป็นพวก พาวไอไพมอลเดียก้าซีการ์ดแฟร์แล้วก็สติกเกอร์ลามาเตอร์ทุกตัวเลยอีวาคริสตัลโปเทล่ากระดูกอะไรประมาณนี้นะครับอ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ